จากเรื่องของยาเสพติดนะครับสิพาคุณผู้ชมไปติดตามครับความคืบหน้าของการเร่งจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับใน 22 จังหวัด ซึ่งในเรื่องนี้เองครับทางคณะรัฐมนตรีเห็นชอบหลักเกณฑ์ซอยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมขังในฤดูฝนในปี 2568 จ่ายเงินเยียวยาขั้นบันไดครับตั้งแต่ 5,000 บาท จนไปฮอด 20,000 บาทต่อครัวเรือนครอบคลุมผู้ประสบภัยกว่า 171,000 ครัวเรือนใน 22 จังหวัดเป็นการเพิ่มเติมครับ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเพิ่นได้บอกว่านายกรัฐมนตรีครับได้มีข้อสั่งการให้มีการศึกษาหาแนวทางการซอยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากกรณีน้ำท่วมขังเพื่อซอยเหลือผู้ประสบภัยจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 งบกลางสำรองจ่ายฉุกเฉิน 6,169,986,000 บาทโดยให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นหน่วยรับงบประมาณและกระจายเงินซอยเหลือแก่ผู้ประสบภัยผ่านธนาคารออมสินให้เบิกจ่ายในงบนะครับเงินอุดหนุนลักษณะเงินอุดหนุนทั่วไปโดยกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการจ่ายเงินดังกล่าวดังนี้ครับ
โดยวิธีการนะคะมีอยู่2วิธีนำกันค่ะไปเบิ่งวิธีแรกค่ะเป็นในส่วนของกรณีอุทกภัยที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อที่อยู่อาศัยประจำในช่วงฤดูฝนนะคะปี 2568 ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมค่ะที่น้ำท่วมขังบริเวณที่อยู่อาศัยประจำจนส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตและบ่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติเหตุให้ขาดรายได้ต่อมาวิธีที่2ค่ะก็คือเป็นที่อยู่อาศัยประจำที่ประสบอุทกภัยและได้รับผลกระทบกรณีใดกรณีหนึ่งดังต่อไปนี้ก็คือกรณีของถูกน้ำท่วมขังค่ะติดต่อกันตั้งแต่31มื้อจนฮอด60มื้อให้ความช่วยเหลือนะคะครัวเรือนละ 6,000 บาทต่อมาค่ะในกรณีต่อมาก็คือถูกน้ำท่วมขังติดต่อกันตั้งแต่61มื้อจนฮอด90มื้อให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 10,000 บาทกรณีต่อมาค่ะคือถูกน้ำท่วมขังติดต่อกันตั้งแต่91มื้อจนฮอด120มื้อให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 15,000 บาทส่วนกรณีสุดท้ายค่ะคือถูกน้ำท่วมขังติดต่อกัน121มื้อขึ้นไปให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 20,000 บาทค่ะ
ทางนี้ครับครัวเรือนผู้ประสบภัยจำนวน 171,302 ครัวเรือนจำนวน 22 จังหวัดทั่วประเทศในส่วนภาคอีสานนะครับกับประกอบไปนำจังหวัดศรีสะเกษอุดรธานีและอุบลราชธานีครับโดยหลักเกณฑ์ในเทื่อนี้เป็นการซอยเหลือประชาชนที่บ้านเรือนเนี่ยถูกน้ำท่วมขังต่อเนื่องเป็นเวลานานจนบ่สามารถดำรงชีวิตประกอบอาชีพได้ตามปกติโดยได้มีการกำหนดอัตราการซอยเหลือเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาน้ำท่วมตั้งแต่ 31 มื้อจนไปฮอด 121 มื้อ ซึ่งจะได้มีการรับเงินเยียวยาในอัตรา 5,000 ถึง 20,000 บาทต่อครัวเรือน และก็เน้นย้ำในการตรวจสอบสิทธิ์ให้มีความถูกต้อง โปร่งใส โดยหัวหน้างานท้องถิ่นครับ ก็ได้มีการออกหนังสือรับรองผู้ประสบภัย ผ่านการพิจารณาของประชาคมหมู่บ้าน และก็ตรวจสอบซ้ำโดยคณะกรรมการ กชพจ และ กชพอ เพื่อให้เงินซ่อยเหลือไปถึงมือผู้ที่ได้รับผลกระทบ และบ่ให้เกิดการจ่ายซ้ำซ้อนขึ้นนั่นเองครับ